สวัสดีครับ ผมชื่อนายเจษฏา โพธิสิทธิ์ และจะมาพูดถึงเรื่องที่อาจารย์เปิ้ลได้ให้โจทย์เอาไว้เกี่ยวกับงาน แล้วก็แนวความคิดที่ตัวเองต้องพูดนะครับ คือสิ่งที่มนุษย์ลืมเลือน คือชีวิตของสัตว์โดยไม่ได้ตระหนักถึงคุณค่าชีวิตที่สูญเสียไปอย่างไร้ค่าของการบริโภคและการฆ่าเพื่อความสนุกของชีวิตไม่ต่างจากเรา แบบว่าสัตว์พวกนี้มันก็มีชีวิตไม่ต่างจากเราแบบนี้ครับ นี่คือผมโน้ตไว้ตอนแรก เอ่อ สรุปง่ายๆก็คือเขาโดน พวกเขาโดนเลี้ยงในพื้นที่ของผู้บริโภค ฆ่าชีวิตเกินมากความจำเป็นของมนุษย์ที่มนุษย์จะรับและกระทำมันแบบไร้คุณค่า โดยการที่มนุษย์นั้นกระทำมันมากและล้นไป โดยที่พวกเขาถูกเลี้ยงในพื้นที่แคบๆในเครื่องมือของมนุษย์ เหมือนกับว่าพวกเขาหนีไม่พ้นกับความตายที่พวกเขาเห็นและรับรู้ได้ ถ้ารู้สึกว่ามันมีหลายอารมณ์อยู่ในนั้นทั้งแบบว่าความกลัว ความเศร้า ความอึดอัด ความสับสน แต่ไม่รู้ว่าพวกเขาต้องการอะไร อาจจะต้องการความหวังมั้ง เอ่อ อี พี สอง อันนี้มาพูดต่อจากเมื่อกี้เหมือนกับว่าเป็นสิ่งที่แบบว่าสิ่งที่ผมเห็นมาแล้วก็รู้สึกสะเทือนใจกับสิ่งที่มนุษย์ได้ลืมเลือนและละเลยต่อสิ่งมีชีวิตที่ร่วมโลกกับเราที่พวกเขาอยู่ในอุตสาหกรรมในพื้นที่ที่โดนเอารัดเอาเปรียบด้วยความทารุณของความไม่เห็นใจของมนุษย์ที่พวกเขานั้นไม่เป็นแค่เครื่องมือของการบริโภคความสนุกของอุตสาหกรรมที่พวกเขาไม่สามารถเห็นความเห็นอกเห็นใจของมนุษย์เลย และได้เติบโตมาเพื่อเป็นผลผลิตเท่านั้นในการฆ่า แต่สัตว์โลกนั้นย่อมเป็นไปตามกรรมนั้นที่พระพุทธเจ้านั้นได้กล่าวเอาไว้ ก็เหมือนกับมนุษย์ก็เช่นกัน มันอยู่ที่คนว่าเราจะเลือกกระทำอย่างไร อืม แต่มันไม่สามารถหยุดได้ เพราะคือความต้องการของมนุษย์ที่ เหมือนกับว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติที่มนุษย์ต้องการรับประทาน แบบชิ้นเนื้อขนาด พวกนักล่าก็ยังต้องการไม่ต่างอะไรจากมนุษย์ที่ต้องการเข้าไปเหมือนกัน แต่ในพอเมื่อมีอุตสาหกรรมเข้ามา และขยายตัวมากขึ้นผลประโยชน์ต่อผลประโยชน์ต่างๆมันก็มีมากขึ้น และ แบบว่าละเลยคุณค่าชีวิตไปมากขึ้นเพื่อผลประโยชน์และความต้องการมากขึ้น โดยไม่ได้คำนึงถึงชีวิต ที่พวกเขานั้นต้องการจริงๆแบบว่าเหมือนกับว่าอุตสาหกรรม มีเพื่อผลประโยชน์ของมนุษย์ อืมเพื่อสะท้อนให้เห็นคุณค่าชีวิตของสัตว์ที่โดนบีบคั้นทารุณกรรมขืนใจที่อยู่ใน อุตสาหกรรมของระบบอุตสาหกรรมเพื่อแสวงหาผลประโยชน์โดยไม่คำนึงถึงชีวิตของสัตว์ทั้งด้านร่างกายและจิตใจโดยที่ผู้บริโภคไม่ได้รับรู้ถึงคุณค่าชีวิตที่มันมาก ล้นจนเกิน ในการผลิต การฆ่าชีวิตสัตว์ จึง ผมจึงทำงาน สื่อถึงความโหดร้ายในอุตสาหกรรม เอ่อ สัตว์ในอุตสาหกรรมเอ้ยทำไมสัตว์ สัตว์อุตสาหกรรมในพื้นที่ที่มนุษย์ ที่ ถูกมองข้ามชีวิตอย่างไร้ปราณีโดยปิดกั้นอิสรภาพในการผลิตนำไปสู่การบริโภคมากจนเกินไป
เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิรู้สึกมันติดขัดช่วงช่วงประมาณนี้
สัตว์อุตสาหกรรมในพื้นที่ที่มนุษย์ถูก ที่มนุษย์ถูกมองข้ามชีวิตอย่างไร้ปราณีโดยปิดกั้นอิสรภาพในการผลิตนำไปสู่การบริโภคมาก จนเกินไป
แปลกๆสัตว์อุตสาหกรรมสัตว์ สัตว์อุตสาหกรรมในพื้นที่ของมนุษย์ที่ถูกข้าม ที่ถูกมองข้ามชีวิตอย่างไร้ความปราณีโดยปิดกั้นอิสรภาพ โดยปิดกั้นอิสรภาพ ในการผลิต นำไปสู่การบริโภคมากจนเกินไป ก็ได้นะวะ หรือมันเป็นตอนมึงพูดวะ
น่าจะเป็นตอนที่ผมพูด
มันต้องมันต้องมีเว้นวรรคเว้ยเนี่ย สัตว์อุตสาหกรรมสัตว์อุตสาหกรรมในพื้นที่ของมนุษย์ใช่ไหมมันก็เว้นปุ๊บ ในพื้นที่ของมนุษย์ที่แล้วมึงอันนี้คือเว้นวรรคอะที่ถูกมองข้ามชีวิตอย่างไร้ความปราณี
อืม โดยปิดกั้นอิสรภาพในการผลิต นำไปสู่การบริโภค มากจนเกินไป
เดี๋ยวกูเว้นให้ สัตว์ในอุตสาหกรรมสัตว์อุตสาหกรรมในพื้นที่ของมนุษย์อ่า ที่ถูกมองข้ามชีวิตอย่างไร้ความปราณี แล้วโดยปิดกั้นอิสรภาพในการผลิตนี่ นำไปสู่การนำไปสู่การบริโภคมากจนเกินไป
อยากกลับไปเรียนภาษาไทยใหม่จังเลย สัตว์ในอุตสาหกรรมใน สัตว์อุตสาหกรรมในพื้นที่ ของมนุษย์ ที่ถูกมองข้ามชีวิตอย่างไร้ปราณีโดยปิดกั้นอิสรภาพในการผลิตนำไปสู่การบริโภคมากจนเกินไป
เออเนี่ยได้ละ
เดี๋ยวไปถามลองไปถามอาจารย์ปานอีกที ผมลองไปถามอาจารย์ที่ปรึกษาคืออาจารย์ปานว่าสิ่งที่ผม คุยกับพี่ตลุดว่ามันเป็น แบบนี้ได้ไหมก็ได้ความว่า สัตว์ในอุตสาหกรรมในพื้นที่มนุษย์ที่ถูกมองข้ามชีวิตอย่างไร้ปราณีโดยปิดกั้นอิสรภาพในการผลิต นำไปสู่การบริโภคมากจนเกินไป แล้วอาจารย์ปานได้อ่านแล้วเขาก็เรียบเรียงมาให้ใหม่ก็คือ การเลี้ยงสัตว์ในอุตสาหกรรมเพื่อตอบสนองการบริโภคไม่มีที่สิ้นสุดของมนุษย์นำมาซึ่งความบีบบังคับทรมานอย่างไร้ป่าความปราณี แล้วผมก็มา เรียบเรียงอีกครั้งแบบว่า อีกทีของแบบว่าที่คุยกับพี่ตะลุดแล้วก็อาจารย์ <coughs> ก็คือสัตว์ในอุตสาหกรรมที่มนุษย์นั้น อืมแป๊บนึงครับ เฮ้ยหาย อ๋อได้แหละสัตว์ในอุตสาหกรรมที่มนุษย์ได้มองข้ามชีวิตโดยไม่ได้คำนึงถึงจิตใจสัตว์ด้วยความ ด้วยการบีบบังคับและทรมานอย่างไร้ปราณีโดยแสวงหาผลประโยชน์ตอบสนองความ ตอบสนองการบริโภคไม่สิ้นสุด ปิดเทอมจะไปอ่านภาษา แบบว่าสรุปที่ผมได้จากอาจารย์ปานที่เคารพและพี่ ตลุดที่เคารพก็คือ สัตว์ในระบอบอุตสาหกรรมที่มนุษย์ได้มองข้ามชีวิตโดยไม่ได้คำนึงถึงจิตใจสัตว์ด้วยการบีบบังคับและทรมานอย่างไร้ปราณี โดยการแสวงหาผลประโยชน์ตอบสนองการบริโภคไม่สิ้นสุด